สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำบาร์บีคิวไก่กันดีกว่า จะหมักด้วยบาร์บีคิวซอสนะคะ กลิ่น smokehouse อันนี้อาจจะมีการกะตวงเล็กน้อยนะ เคล้าส่วนผสม เพื่อที่จะหมักไก่ให้เข้ากับตัวเครื่องนะคะ หมักได้ที่แล้วนะก็จะมาเสียบไม้กันนะคะ เลือกใช้ผัก พริกหวานนะคะ แล้วก็มะเขือเทศลูกเล็กแบบนี้ ไก่ ในกระมังนี้นะคะ ก็ประมาณครึ่งกิโล ใช้ส่วน น่องสะโพกนะคะ ก็แซมด้วยพริกหวานนิดนึงมะเขือลูกน้อยๆนะคะ ก็จะไม้หนึ่งก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็เสียบไม้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หมักทิ้งไว้สัก2 ชั่วโมงก็ น่าจะกำลังดีค่ะ ทีนี้จะเตรียมย่างแล้วนะคะ ก็อันนี้ใช้ตัว หม้ออบลมร้อนเนาะ ใช้อุณหภูมิในการย่าง 250 นะคะ เวลาประมาณสัก 10 นาทีก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันตอน สุกแล้วนะคะ ก็อบ ได้ที่แล้วนะคะ ก็จะแบบ สุกแบบฉ่ำๆเนาะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ บาร์บีคิวไก่ ทำไม่ยากนะ ก็ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆอยู่นะคะ ไปลองทำทานกันดูนะคะ